เปิดกล่องกันแล้วนะคะ เปิดกล่อง อันนี้ step 3 step 3ที่จะดูนะคะ จะมาในลักษณะนี้นะคะ โอ้ finally นะ
There she is, baby.
Yes, it's really good. Look very good. แม่ new cupboard มันเป็น DIY นะคะ มาในกล่องต้องมาจัดการเอง ดัก
Right, now you got to
ดักลัดเก่งมากนะคะ ประกอบเสร็จเรียบร้อย ไปทำ
Right, you can't do that one for now, so that can go.
อันเล็ก นี่ อันนี้สำหรับติดมุมนะคะ เข้ามุม
Right, that's the 600 door. So that's the six. I don't know why they just got one shelf in it.
เริ่มต้นอีก ครั้งหนึ่ง
Right? Could easily go to two shelves. Right. Alright, so I'll make a mark. Alright. So we know where the jig is there. Alright, top.
Top.
Alright, just measure this up, make sure we're centre.
อืม
So what's that? 55.
ทำจะใส่มือจับนะคะ
5.
ช่างเช็ค
55. The one we've been using?
Yes, same.
Is it?
Yes. เจาะทำใส่มือจับประตู
That's the mark. Okay.
จากนั้นเจาะให้ทะลุ ช่างอ้วนกำลังจะใส่มือจับ DIY by ช่างอ้วน
<laughs> Chung, hey, Chung one.
ช่างอ้วน บ้านนี้ต้องทำเป็นนะคะไม่ต้องจ้าง Hand roll สวยงามเลยช่างอ้วน ทำโต๊ะนะคะ ประกอบ New bench top
One of them. One of them.
แผ่นไม้นี่นะคะ 180 เหรียญ
Right.
สวยงามเลย เป็น beautiful bench top.
I mean, streaming issues.
Kitchen new kitchen นะเนี่ย อันนี้ยังไม่ได้ใส่นะคะ ชั้นวาง อันนี้มีเรียบร้อยรุ่นใหม่นะ มีอยู่สามนะคะ อันนี้ว่างชั้นหนึ่ง อันนี้ห้องใหญ่ว่างอีกชั้นหนึ่ง โดยช่างดักนะคะทำ